โอ้ย โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวพี่พี่พี่เป็นตัวแทนผมแห่ขึ้นไปแล้วแล้วเดี๋ยวข้างล่างโห่ส่งเลย ขึ้นไปคนเดียวจะได้ไม่แน่นอ่ะโห่ขึ้นมาโห่เลยครับ
โอ้ย โอ้ย ดังหน่อย โอ้ย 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 โอ้ย
ครับ
เดี๋ยวระวังครับ